ไซส์ซูเปอร์จัมโบ้นะครับสามารถนอนได้ 3-4 คนเดี๋ยวนี้นอนให้ดู 3 คนก่อนนะครับมาพรีเซนเตอร์เข้ามาเลยนะครับนอนได้เลยอันนี้ที่เห็นหน้าไลฟ์นะครับจะใส่ที่นอน 6 ฟุตนะใหญ่ๆแบบนี้ได้ 1 หลัง แล้วก็ที่นอน 3.5 ฟุตนะครับนี่นอน 3 คนนะครับอันนี้คือสบายๆเลยนะครับนี่ชายฉกรรจ์นะสูง 170 180 นะครับนี่แล้วก็หัวหน้าแม่บ้านนะฮะนี่นอนสบายๆนะครับนี่ไซส์9ฟุตนะนอน 3 คนสบายๆเลยนะครับจริงๆนอนได้มากกว่านี้นะสามารถใส่ทั้งเตียงแล้วก็ใส่ที่นอนได้นะครับแบบที่เห็นนี่หน้าไลฟ์เนี่ยใส่ที่นอนให้ดู 2 หลังนะครับไซส์9ฟุตอยากได้แบบนี้นะครับรหัส E นะครับแล้วก็มีลายให้เลือกทั้งหมด 6 ลายนะผ้าม่านเนี่ยมีให้ด้วยนะครับแบบนี้นะปิดได้ทั้งหมดรอบด้านเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวปิดผ้าม่านปิดผ้ามุ้งให้ดูเวลาใช้งานจริงจะเป็นแบบนี้นะครับประตูซิปเนี่ยมีให้ทั้งหมด 3 ประตูสวยๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็อยากจะบอกพี่ๆว่าถ้าแบรนด์ทองดีนะครับถ้าไม่กว้างไม่ใหญ่แบบที่เห็นนะครับคืนเงิน 10 เท่านะครับใครอยากได้พิมพ์รหัส E มาได้เลยนะครับโปรโมชั่นส่งฟรีด้วยกันยุงกันแมลงได้ 100%ครับใครอยากได้มุ้งไซส์ซูเปอร์จัมโบ้9ฟุตมี 6 ลายนะพิมพ์ E เข้ามานะครับโปรโมชั่นส่งฟรีนะครับ